มาครับคุณผู้ชมวันนี้มี Toyota Corolla Altis มาให้รับชมอีกหนึ่งคันบอกเลยว่าโครงสร้างเดิมอีกแล้วนะครับน็อตไม่มีการถอดหรือขยับแต่อย่างใด รายละเอียดดีครับบอดี้โครงสร้างเดิมๆทั้งคันรับประกัน และราคาวันนี้ราคาดีด้วยนะครับเพียงแค่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทปี ยี่สิบ ภายในดำนะครับใครหา Altis โฉมนี้อยู่นะโฉม new เอาไว้ใช้เรทผ่อนไม่แพง รถโครงสร้างเดิมมีการรับประกันแบบนี้ ดูรายละเอียดคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดครับผม สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้เลยนะครับ วันนี้นะครับผมวุฒินะครับจากช่อง อัลติสมือสอง ก็พามารับชมกับรถนะครับอีกหนึ่งคันนะครับกับตัว Toyota Corolla Altis บอกเลยคันนี้เป็นตัวโฉมใหม่ที่ขายดีมาก และราคาวันนี้จัดให้ในราคาสุดพิเศษด้วยนะครับ คันนี้นะครับเป็นปี สองพันยี่สิบ เดิมแท้โรงงานสีดำเพื่อนๆครับ ผมถ่ายเนี่ยนะสดๆให้ดูเนี่ยคือรถเข้าใหม่นะครับ สภาพเนี่ยถือว่าดีมากๆนะครับ เรามีการตรวจสอบเช็ครถนะครับ ตั้งแต่ก่อนซื้อเข้ามาเลยนะครับ พอซื้อเข้ามาเสร็จปุ๊บ เรามีการตรวจสอบเช็ครถให้อีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการคุณผู้ชม มีใบเซอร์การันตีให้ดูชัดเจนนะครับ รถที่ผมคัดเข้ามาให้เนี่ยบอกเลยว่าทุกคันนะครับ ส่วนใหญ่นะ เก้าสิบ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เอาแบบนี้เลย น็อตไม่มีขยับครับ ทุกอย่างเดิมโรงงานนะครับ น็อตข้างหน้า น็อตข้างหลัง ฝากระโปรง ประตู ทุกอย่างเดิมโรงงาน standard ประวัติต้องตรวจสอบได้ ทุกอย่างต้องครบ ต้องเป๊ะนะครับ คันนี้แหละตอบโจทย์แน่นอนรับประกันเลย ใครที่สนใจหรือกำลังมองหานะครับกับ Altis นะ ที่เน้นเลยว่าอยากได้เดิมจริงๆ รถสวยจริงๆนะครับ ติดตามช่องนี้และติดต่อมาหาผมได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง เจ็ด สอง สี่ หนึ่ง ห้า นะครับ ตัวรถจะน่าสนใจขนาดไหนอ่ะเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันทีละจุดเลย อย่างแรกครับความเดิมของผมนะครับ ที่ดูครับ น็อตเนี่ยมันต้องไม่มีการขันไม่มีการไขนะครับ ทุกอย่างเดิมโรงงานสมบูรณ์ทุกอย่างทั้งหมดนะ ไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงแก้มข้างด้านหน้าด้านหลังนะครับซีลทางมะพร้าวนะครับเนี่ยต้องของเดิมโรงงานแบบนี้ทุกอย่างทั้งหมดนะครับไดนะครับสตาร์ทเครื่องอยู่ไดหมุนปกติแบบนี้ แล้วดูความนิ่งของเครื่องยนต์ครับเพื่อนๆครับ ที่เห็นอยู่เป็นคลิป real ๆนะครับ ไม่ได้ปรับตัดแต่งอะไรทั้งสิ้นครับ นี่คือกุญแจรถผมเองนะครับ ผมวางให้เห็นเลยความนิ่งนะ รถสตาร์ทเครื่องอยู่นะคุณผู้ชม ไดหมุนนะ แล้วดูความนิ่งครับ นี่คือคลิป real ๆครับที่ผมเอามาให้นำเสนอนะครับ บอกเลยว่ารถของเราสวยและคัดมาจริงๆ เรารับประกันเครื่องเกียร์ให้ลูกค้าด้วยนะครับหนึ่งปีนะครับ ซ่อมศูนย์เลยนะ ทั้งเครื่องและเกียร์มีปัญหาอะไรเข้าศูนย์โตโยต้าได้เลยทั่วไทยนะครับ เราการันตีให้แบบนี้นะครับ ผมรับประกันให้เลย มาดูเรื่องของล้อแม็กกันบ้างครับ แม็กเดิมขอบ สิบหก นิ้วนะครับ ยางดันลอปสเปค สองศูนย์ห้าทับห้าห้า ขอบ สิบหก และคันนี้ผมเปลี่ยนยางให้ใหม่แล้วนะครับ ทั้ง สี่ เส้น ปี สองพันยี่สิบห้า เห็นไหมคุณผู้ชมนะครับใช้งานได้เลยยาวๆรับประกันนะครับอีกสามปีสี่ปีมีให้เห็นครับ กระจกหน้าของเดิม Toyota part เดิมแท้ๆนะครับตรวจสอบเช็ครถให้เรียบร้อยนะครับนี่นะสติกเกอร์ติดหัวรถแบบนี้ใครอยากเห็นนะครับเรื่องของประวัติคันนี้นะครับทักเข้ามาสอบถามกันได้เลยเดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้รับชมนะครับทีนี้เรามาดูที่ด้านด้านข้างตัวรถกันบ้างครับความเงาความฉ่ำของสีนะคุณผู้ชมสังเกตได้เลยว่าตัวผิวรถเนี่ยนะไม่มีรอยบุบบี้ลักยิ้มแต่อย่างใดนะและสีดำแบบนี้ใครจองกับผมมานะครับผมฟรีบริการนะครับขัดเคลือบสีเคลือบเซรามิกให้ลูกค้าก่อนส่งมอบด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยลูกค้าได้รถไปใช้เนี่ยรับประกันได้เลยว่ารถเนี่ยสวยเป๊ะแน่นอนนะครับไม่อายเพื่อนบ้านอย่างแน่นอนนะครับ นี่ใบประวัติศูนย์เป๊ะเลยนะคุณผู้ชมนี่ครับรถเข้าศูนย์เช็คระยะมาโดยตลอดทุกครั้งรับประกันได้นะครับส่วนตัว เม็ดอาร์คนะครับตรงนี้เรารับประกันอยู่แล้วนะคุณผู้ชมว่าไม่มีการชนหนักแน่นอนนะครับแล้วเราเปิดเม็ดอาร์คให้ดูอีกหนึ่งครั้งด้วยเพื่อความชัดเจนแต่ว่าหากลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถเข้ามาดูตัวจริงกับผมได้เลยที่บริษัทนะครับรับประกันนะครับว่าหากซื้อไปตรวจเจอหรือเพื่อนๆที่รู้จัก นะมีช่างที่รู้จักเนี่ยเอามาตรวจสอบเนี่ยแล้วถ้ารถผมไม่เดิมนะครับผมซื้อคืนทันทีให้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แผ่นเพจปี สองพันยี่สิบ เดิมแท้ครับแล้วก็ตัวเบาะนะครับเป็นเบาะหนังสีดำสภาพเยี่ยมสภาพกริปแบบนี้เลย นะครับรับประกัน confirm สวยเป๊ะแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทีนี้เรามาดูที่ด้านหลังกันบ้างนะครับตัวแผงประตูนะตัวเบาะด้านหลังนะครับสภาพเนียนสวยแบบนี้เลยริ้วรอยย่ำอ่ะไม่ใช่ครับริ้วรอยย่นริ้วรอยยับต่างๆเนี่ยไม่มีให้เห็นนะครับแล้วก็แอร์หลังมีให้ครบสมบูรณ์แบบนี้ครับ ถัดมาดูเรื่องของล้อแม็กแม็กเดิมโรงงานนะครับ นะไม่มีริ้วรอยเบียดฟุตบาทแล้วก็ตัวอัลติสโฉมใหม่เนี่ยเขาได้เรื่องของตัวดิสเบรกทั้งสี่ล้อแล้วเรียบร้อยครับ ด้านท้ายเดี๋ยวมาดูความเดิมกัน นะครับ นี่เลยเปิดท้ายมาท้ายเดิมๆนะครับน็อต ไม่มีถอดหรือว่าขยับแต่อย่างใด แบบนี้ นะครับชัดเจนซ้ายขวา สมบูรณ์แบบทุกอย่างครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับด้านหลังพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างกว้างนะครับใครหาไว้ใช้นะครับเน้นเดิมๆโรงงานนะครับจัดได้เลยนะครับ ยางอะไหล่มีให้ครบ ประแจแม่แรงอยู่ครบสมบูรณ์ตามตำแหน่งเดิมทุกอย่างทุกประการ นะครับหากสนใจติดต่อมาย้ำนะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง เจ็ด สอง สี่ หนึ่ง ห้า นะครับเบอร์โทรสามารถแอดบ้านเขียวได้หรือจะสแกน คิว อาร์ Code หาผมได้เลยคุณผู้ชมนะครับทีนี้เรามาดูที่ด้านฝั่งขวาตัวรถกันบ้างนะครับ อ่ะ มาเปิดเข้ามาให้รับชม นี่คือภายใน นี่ครับแผงประตูเดิมครับน็อตไม่มีการถอดนะ แล้วก็เรื่องของตัวสติกเกอร์แรงดันลมยาง อยู่ครบสมบูรณ์ตามตำแหน่งเดิมทุกสิ่งอย่างทั้งหมดเลย ไม่มีการแปะสติกเกอร์พ่นสีพ่นแลบมาเนี่ยไม่มีแน่นอนนะครับพวงมาลัยเดิม multifunction นะครับเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโล เป็นไมล์เดิมไมล์แท้นะครับ รับประกันได้เลยนะแล้วก็เลขไมล์แบบนี้เนี่ย นะราคาผมจะขายอยู่ rate ประมาณนี้ทั้งหมด นะครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ ทุกสีเลยนะครับ สีบรอนซ์สีขาวสีดำจะขายอยู่ราคา rate ประมาณนี้ นะถ้าเลขไมล์ประมาณนี้เราก็ขายแบบนี้ครับ ชัดเจน การันตีให้เลยนะครับ หากสนใจหรือกำลังมองหานะครับกับตัว Toyota Corolla Altis รีบติดต่อเข้ามานะครับ ย้ำเบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง เจ็ด สอง สี่ หนึ่ง ห้า นะครับ ความในภายในความสวยนะครับ บอกเลยว่าสภาพกริบจริงๆนะครับ ไฟหลังคากระจงกระจกนะครับ ครบสมบูรณ์ทุกอย่างทั้งหมดแบบนี้ Airbag เจ็ดใบ ระบบความปลอดภัยดีเยี่ยมครับ ตัวรถมี traction control นะครับ แล้วก็ตัวเกียร์นะครับ เป็นเกียร์ออโต้เรียบร้อยแล้ว นะครับ จอกลาง touch screen อ่ะขออภัยครับ จอกลางสามารถ เชื่อมต่อบลูทูธได้แล้วนั่นเองแบบนี้ นะครับ แล้วก็เรื่องของระบบแอร์นะครับ เป็นแอร์ดิจิตอลออโต้แสดงผลแบบ แอล อี ดี สวยครบรับประกันนะครับ ภายในนะครับสะอาดสะอ้านจริงๆ คุณผู้ชมไม่อยากให้พลาดกันนะครับหากใครกำลังมองหานะอัลติสนะ ติดต่อมานะครับอัลติสผมมีให้เลือกเยอะนะครับในสต็อกนะครับ มีให้เลือกมากกว่าคุณผู้ชมครับ แปดสิบ คันตอนนี้ในสต็อกนะครับรถเยอะจริงๆนะครับ สนใจก็ทักเข้ามาดูรถได้นะครับ หลากหลายสีสันครับ หลากหลายรุ่นครับ จะเป็นตัวน้ำมันล้วนหรือตัวไฮบริดก็มีให้เช่นเดิม นะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ ก็ประมาณนี้เนาะคลิปก็ไม่ได้ยาวอะไรมากเนาะพยายามถ่ายรวบรัดให้มันจบภายใน สิบ นาทีนะครับเพราะส่วนใหญ่ นะพวกเราดูกันคลิปไม่ชอบดูกันยาวนานอยู่แล้วนะครับ ก็เลยถ่ายให้ดูแบบคร่าวๆนะครับ ละเอียดครบๆแบบนี้นี่ครับ เน้นว่าได้เห็นโครงสร้างเดิมจริงๆนี่ครับหากสนใจก็รีบติดต่อเข้ามาย้ำนะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง เจ็ด สอง สี่ หนึ่ง ห้า จัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์เรทผ่อนประมาณ แปดพัน นะครับ ตลอดอายุสัญญา หากสนใจรีบติดต่อเข้ามานะครับ วันนี้ขออนุญาตนะครับ ขอตัวลาลูกค้าและเพื่อนๆนะครับ ไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ วันนี้สวัสดีครับ